ก็ก็ขอกราบสวัสดีพี่พี่น้องๆด้วยเงินด้วยนะครับ อยู่กับผม วี ไอ พี เจ เค เอฟ เอฟ เนาะ ก็ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกเกเออเล่น map เล่นเกม Roblox map เออ map ที่ชื่อชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะแต่มันเป็น map ยิงซอมบี้อะเนาะ เออมีปืนหลายอย่างเลยนะฮะ มี อาร์ พี จี ด้วย โอเค ยิง ถ้าถ้าจะยิงให้ให้เอาเป้าไปที่ศัตรูนะฮะจึงจะยิงได้นะฮะ ยิงแม่ง ผมอาจจะเงียบๆนะว่าเสียงเกมมันดังเกิน โอ๊ย อาร์ พี จี แล้วกัน อุ้ยตกใจหมดเลย ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน รู้สึกว่าเกมมันดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวทำแมปอื่นให้เล่นนะคะแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอเล่นแมปนี้ก่อนนะฮะ อืมเพื่อนมันไม่ไม่อยู่นิ่งอ่ะ จะไปช่วยหน่อย จะไปหาเพื่อนก่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันจะเป็นจุดสีเขียวๆนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งไปหาเพื่อนก่อน ซอมบี้มันตามผมมาแล้ว ไปหาเพื่อนก่อน เชฟเพื่อนมาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อน มันมันอยู่ไหนล่ะเพื่อน หัวหัวไปดิหัวแดนหัวดัน อันนี้อันนี้คืออะไรอะ ลองใช้อันนี้มั่งดีกว่าไม่ยังไม่เคยใช้เลย เออ มาแล้ว ฉันขอฆ่าเลย อืมเออปาดแม่งเลย มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ เอามาดิมาดิ มาดิมาดิ โอเคปิดไว้หมดละ ก็เกมก็จะมีประมาณนี้นะคุณก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบายนะทุกคน